พี่กัสครับ
ครับผม
กนง.เนี่ยลดดอกเบี้ยแบบนี้เนี่ยจะมีธีมในการสแกนหุ้นจากแอปพลิเคชันกรุงศรี Stock Expert ของเรายังไงได้บ้างครับพี่
แน่นอนครับแอปพลิเคชันของเราเนี่ยสามารถทำได้นะแต่ว่า EP เนี่ยต้องบอกว่าเราจะแบ่งเป็น sector นะครับ
ครับ
นะครับแล้วก็แต่ละ sector เนี่ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูว่ามีเงื่อนไขอะไรที่ต้องเพิ่มเติมเข้าไปนะฮะ
ยังไงก็ติดตามกันในรายการได้เลยครับ
ครับผม
การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง สวัสดีครับผมโอ๊ตธนธรครับ
สวัสดีครับผมชัยยศ จิวางกูรครับ
กลับมาพบกับรายการ KSS to the Moon by Krungsri The Coach กันเป็นประจำทุกวันพฤหัสเวลาประมาณ 20:30 นเช่นนี้อยู่กับผมแล้วก็อาจารย์กัตเช่นเดิม
ครับผม
นะครับ ก็ผ่านไปอีก1สัปดาห์นะครับพี่กัตโอ้โหก็ต้องบอกว่า
ครับ
ยังต่อเนื่องอยู่
ยังเป็นรถไฟเหาะอยู่
นะครับแล้วก็ลงมาทำนิวโลด้วย
<chuckles>
สำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยโอ้โห ก็น่าแปลกใจคือสวนทางกับตลาดหุ้นต่างประเทศอื่นๆด้วยนะพี่
ครับ คือต้องเรียนอย่างนี้เลยว่า ด้วยภาวะตลาดที่มันเป็นแบบนี้นะครับ
ครับ
ในส่วนของตลาดหุ้นที่เป็นในส่วนของ emerging market เนี่ยมันมักจะโดนลด ตัว basket ลงอยู่แล้ว ซึ่งไม่ใช่เฉพาะบ้านเรานะฮะบ้านเราเนี่ยโอเคยอมรับว่าลงเยอะสุด
ครับ
10 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วตั้งแต่ต้นปี
ครับ
นะแต่ถ้าเราไปดูอินโดฟิลิปปินส์ไม่ได้หนีกันเท่าไหร่ครับ
ก็ลงเหมือนกันแต่เราอาจจะเยอะกว่านิดนึง
ใช่ เราเยอะกว่าเยอะพอสมควร <laughs> แต่ว่าของเขาก็ประมาณ
เยอะ
8% 7% เหมือนกันก็เรียกว่าติด
ครับ
top 3 ของประเทศที่ ดูแล้วติดลบเยอะที่สุด
ครับ แต่ว่าก็อาจจะมีบางภูมิภาคที่เขายังโอ้โห outperform ได้อยู่นะครับอย่างช่วงสัปดาห์2สัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีทางยุโรปทางStoxx
ใช่ครับ
50ทาง Stoxx 600พวกนั้นเนี่ยโอ้โห
ใช่แล้วก็ในส่วนของหุ้นจีนฮ่องกงเวียดนาม
ทุนจีนด้วยใช่ เวียดนามก็แรงขึ้นมาในสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่กัส
พวกนี้ ใช่ ครับ
ก็ต้องบอกว่าเมื่อวานที่ผ่านมาวันพุธเนี่ย
อืม
มีข่าวดีเข้ามาบ้างโอ้โหประเด็นนี้
โอ้โฮ ให้กระชุ่มกระชวยกันบ้าง
ใช่เป็น big issue เลยที่เรา
ครับ
ใช้คำว่าเฝ้ารอมานาน
อา
แล้วก็รัฐบาลก็พยายามเขาเรียกว่าอะไร
กระตุ้นแล้วกระตุ้นอีก <chuckles>
กระตุ้นแล้วกระตุ้นอีกว่าลดดอกเบี้ยเถอะ
อา
ในที่สุดก็ลดสักทีละ
ใจอ่อนสักที
ก็ทำให้โอ้โหตลาดหุ้นก็ rebound ขึ้นมาได้บ้างเนาะ
ครับก็คึกคักขึ้นมาได้ครับผม
ใช่นะครับก็ทำให้ใจชื้นขึ้นมาบ้าง
อืม
นะครับแต่ก็ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเหมือนกับ diversify ความเสี่ยงด้วยเนาะอย่างตอนนี้
ครับ
หลักทรัพย์กรุงศรีเราก็พยายาม educate ลูกค้าว่า
อืม
เฮ้ยการกระจายการลงทุนไปยังสินทรัพย์อื่นๆ
ใช่เลย ใช่เลย
ไปยังภูมิภาคอื่นๆตลาดหุ้นที่เป็นภาพ global อื่นๆพวกนี้มันก็ทำให้ความเสี่ยงในพอร์ตเราเนี่ย
อืม
มันลดลงได้มัน diversify กระจายความเสี่ยงได้มากยิ่งขึ้น
ครับ ใช่เลย
ยังไงก็ปรึกษาทางFA ผู้ดูแลบัญชีของท่านถ้าเป็น
อืม
ลูกค้าของหลักทรัพย์กรุงศรีเนาะ
ครับ
แต่ถ้ายังไม่เป็นลูกค้าหลักทรัพย์กรุงศรีเนี่ยโอ้โหต้องรีบมาเปิดบัญชีอะ
ต้องรีบเลยรีบเลย
เพราะต้องบอกว่า Research Paper ก็ตามหรือFA ผู้ดูแลก็ตามเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าเป็น
ครับ
Top Quality ในอุตสาหกรรมเลย
ใช่ก็ต้องบอกต้องเคลมกันนิดนึงนะรอบนี้เนี่ยในส่วนของกนง.ที่ลงดอกเบี้ยเนี่ย
ครับ อืม
ต้องบอกว่าในส่วนของ consensus เนี่ยมองว่าคงดอกเบี้ยนะ
อืม ครับ
แต่ของกรุงศรีเราเนี่ยฉีกกว่าคนอื่น
ฟันธงเลยว่าลด
จะบอกฟันธงก็ไม่ถึงกับฟันธงแต่ว่าให้น้ำหนักประมาณ 70%
ก็ถือว่า
ก็เรียกว่า
เยอะนะ
เอียงไปทางลง
ครับอืม
นะฮะ ก็ต้องบอกว่าของเราเป็นเรียกว่าไม่กี่โบ๊ก็แล้วกันไม่กี่เจ้าก็แล้วกันที่มองว่า
อืม ครับ
จะมีการลดดอกเบี้ยลง
มีโอกาสสูงที่จะ
ใช่
ลดดอกเบี้ยในรอบนี้เลย
ใช่ครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าข้อมูลดีๆที่อยู่ใน Research Paper ของเรา
ครับผม
นะครับ มาสู่ธีมหรือเนื้อหาสาระของเราในวันนี้ครับพี่กัส
ฮะ ครับผม
คือแน่นอนก็ ไม่อ้างอิงถึงไม่ได้หรอกก็คือธีมมันชัดแต่ว่าธีมเป็นดอกเบี้ยขาลงเนี่ย
อา เกริ่นกันมานะ
ใช่มันต้องธีมนี้แล้วแหละว่าเราจะมา คัดกรองกันยังไงใช้เครื่องไม้เครื่องมือในด้านออนไลน์ของเรายังไงก็คือตัวกรุงศรี
ถูกต้องครับ อา
Stock Expert Application นั่นเอง
อาครับผม
นะครับ ให้พี่กัส ลอง overview ดีกว่าว่าธีมของเราวันนี้จะอิงถึงอะไรยังไงบ้างครับพี่อืม
ครับผม ก็แน่นอนนะครับว่าในส่วนของดอกเบี้ยขาลงนะครับมันก็จะมีกลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์แล้วก็เสียประโยชน์
อืม อืม
เอาเสียประโยชน์ก่อน
ครับ
เสียประโยชน์แน่นอนนะคงเป็นกลุ่มแบงก์
อืม
นะครับเพราะว่าจากเดิมที่คุณเคยปล่อยกู้ดอกเบี้ยสูงๆ
อืมครับ
คุณน่าจะต้องมีการขยับดอกเบี้ยลงตามกนง.
ใช่ เหมือน margin มันก็จะลดลง
ใช่อันนี้ก็แน่นอนอันนี้ทุกคนทราบดีอยู่แล้ว
ครับ อืม อืม
นะอันนี้กลุ่มที่เป็นลบก่อน
ครับ
นะครับส่วนกลุ่มบวกเนี่ยนะฮะจริงมันมีหลายกลุ่ม
อืม
แต่ว่ากลุ่มที่ได้ตรงๆเลยอ่ะ
อืม
ก็ไฟแนนซ์แน่นอน
ต้นทุนทางด้านการเงินเขาลดลง
แน่นอนเลยใช่เพราะว่าไฟแนนซ์เนี่ยระดม
นะครับ
เงินฝากจากประชาชนไม่ได้
ใช่
เพราะนั้นเขาจะต้องไปกู้ยืมจากสถาบันการเงินหรือว่าออกเป็นหุ้นกู้หรืออะไรก็แล้วแต่
ครับ ถูก ใช่
เพราะนั้นพวกนี้พอดอกเบี้ยลงแน่นอนครับต้นทุนที่เขาไปกู้ยืมมาก็ลดลง
อืม จ่ายดอกเบี้ยลดลงนั่นเองนะครับค่าใช้จ่ายลดลง
อันนี้แน่นอน ตรงๆอันนี้ตรงๆนะครับ
ครับอืม
กลุ่มที่2นะก็จะเป็นในส่วนของ
อืม
property
ครับ
อันนี้ก็เป็นในเรื่องของจะบอกว่า
อืม
demand จะพุ่งแบบ demand ของการซื้อบ้านจะมาเลยไหมก็คงจะไม่ได้กล้าตอบขนาดนั้นแต่ว่า
อืม อืม
ผมเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยมันเป็นการที่ทำให้
อืม
ประชาชนเนี่ยนะ
อืม
จ่ายดอกเบี้ย ในการซื้อบ้านผ่อนคอนโดเนี่ยลดลง
เออ ใช่ ใช่ คือ effort หรือเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ถูกต้อง
เพราะแบบดอกเบี้ยที่ต้องจ่ายที่เราต้องกู้ยืมมาเพื่อซื้อบ้านซื้อคอนโดพวกนั้นนะ
ใช่ครับ
มันจูงใจมากขึ้น
ใช่
เออนะครับ
คือเราจะแบบโอ้แค่ 0.25 จะมีผลเหรอโอ้โหต้องบอกว่ายอดกู้บ้านนี่5ล้านบ้าง10 ล้านบ้างก็มีมันก็เยอะอยู่นะ
โอ้โฮใช่ ใช่แล้วสัญญาแบบ30ปีเนี่ยถ้ามาคิดลง
<laughs>
detail เนี่ยเยอะนะ
มันเยอะเยอะต่อเดือนก็ถือว่าหลายพันหลายหมื่นอยู่
เยอะมาก ใช่เออ
นะเพราะนั้นเนี่ยแน่นอนแล้วตรงนี้ก็คงจะช่วยกระตุ้นในส่วนของกลุ่มอสังหาได้
อืม ครับ
ไม่มากก็น้อย
เสริมพี่กัสด้วยก็คืออย่าง project เรื่องของการลงทุนอะไรต่างๆของเขาเนี่ยอาจจะไปกู้ยืมธนาคารด้วยพวกบริษัท property เนี่ยก็ทำให้ต้นทุนของเขาก็อาจจะลดลงได้อีก
ใช่ใช่ ลดลงใช่ครับถูกต้อง
ก็เหมือน2 ด้านเลยนะคือ
ใช่
เพิ่ม demand แล้วก็ลดค่าใช้จ่าย่
ฝั งของผู้รับเหมาหรือว่าคนก่อสร้างบ้านเนี่ยก็มีต้นทุนการเงินที่ลดลงด้วย
ใช่ อืม ใช่
นะฮะ
ต้องครับ
ส่วนที่3อันนี้แน่นอนมาถึงประชาชนแล้ว
อืม อืม
ก็คือการจับจ่ายใช้สอย
อืม
มันน่าจะคล่องตัวมากขึ้น
ใช่
จากเดิมฉันกู้มาโอ้โห2กว่า3กว่า5กว่า
อืม
นะอันนี้ลดลงมาแล้ว
ใช่
อันนี้ก็น่าจะทำให้ในส่วนของ sector ของ
เออ
commerce นะน่าจะมีความ
ครับ
เขาเรียกอะไรล่ะ
ใช่ จับจ่ายใช้สอยได้ง่ายขึ้น
กระเตื้องขึ้น ถูกต้อง
อะไรพวกนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย3กลุ่มสำคัญนะ
สำคัญ
ที่เราจับประเด็นสรุปมาให้ก็คือเนี่ยกลุ่ม Finance เนี่ยแหละที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาลง
ครับ ครับ
มีเรื่องของ Property
Property
แล้วก็สุดท้าย Commerce
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย วันนี้เราจะใช้เครื่องไม้เครื่องมือทางด้านออนไลน์คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert เนี่ยมาคัดกรองกันกับ3กลุ่มเนี้ย
ใช่
ว่ามีหุ้นตัวไหนที่อยู่ใน3 sector เนี้ยที่ ได้ประโยชน์แล้วก็บวกไปด้วย เขาเรียกว่า criteria อะไรบางอย่างด้วย
ใช่
มาจับเลยว่าเอ๊ะ Fund Flow
อืม
มี Fund Flow จากต่างชาติ เข้าซื้อใน NVDR มาหรือเปล่า
อือฮึอา ครับ
แล้วก็บวกกับ Financial Ratio บางตัวด้วย
อา
ซึ่งสะท้อนภาพเขาเรียกว่าอะไรความ แข็งแรงทางด้านธุรกิจของเขาด้วย
ใช่คือต้องเรียนอย่างงี้พอดีเราอัดเทปวันพุธ
อืม
ตลาดเนี่ยมันเด้งขึ้นไปแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นการที่จะบอกว่าจะเอาตัวเทคนิคมาจับใน3มันช้าแล้ว
อืม อืมอืม
เพราะว่ามันเด้งไปแล้วทีนี้
อาจจะไม่ใช่ต้นน้ำแล้ว
ถูกทีนี้เราจะมีอีกแบบหนึ่งเนาะให้เป็นลักษณะของเงื่อนไขที่เป็นลักษณะของมองพื้นฐานมากขึ้น
อืม ใช่
นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน
อืม โอเค อันนี้ก็คุ้นเคยกันดีนะครับเป็นหน้าจอแรกของกรุงศรี Stock Expert Application นะครับวันนี้โอ้โหเขียวแบบแสบตามาก
นี้ สดชื่นมากเลย
นะครับเพิ่งสดชื่นตอนบ่ายเนี่ยด้วย ทีนี้เมนูในการสแกนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เอานิ้วไปแตะ ขีด3ขีดมุมบนด้านซ้ายตรงนี้นะครับ
ครับ
เสร็จแล้วก็ เอานิ้วไปแตะเมนูที่ชื่อว่า Radar Builder นะครับ ก็แตะเข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็ เลือกที่เมนู Add a new Radar ตัวนี้เข้ามานะครับ จากนั้นก็มาเลือกตัว Criteria หรือสูตรในการสแกนได้เลยนะครับ
ครับผม
แต่วันนี้ เราจะตั้งต้นก่อนเลยด้วย sector ที่เราจะเลือกนะ นะครับก็
ครับ
มาเลือกตรงนี้
ก็ทีนี้3 sector เนาะที่เราพูดคุยกัน
ใช่นะครับ เรามาเลือก sub menu ที่ชื่อว่า set ตรงนี้ก่อนนะครับอันนี้ก็จะเลือกได้ว่าเป็น set 50 S set set 100 set HD อะไรพวกนี้
อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าเราจะเลือกเป็น sector เนี่ยให้เรา
ขยับมานิดนึง
เลือก ด้านขวาตรงนี้นะครับ เรานิ้วแตะไปนะครับ ที่ชื่อว่า sector ตัวนี้นะครับ เอากลุ่มแรกเลยที่ได้ประโยชน์ตรงๆ
ครับ
อย่างที่พี่กัตบอกนะครับ เราก็จะเลือกตัว Finance มาก่อน Sector Finance เราก็กดเข้าไปได้เลย
Finance ครับ
มันก็จะกรองมาให้เลยว่าทั้งตลาดเนี่ย มีหุ้น Finance
กลุ่ม Finance เนี่ยกี่ตัว
กี่ตัวอันนี้ 41 ตัวซึ่ง
โอ้โหเขียวสดใส
โอ้โห วันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรสีที่ทำให้เราสบายตามาก
<laughs>
คือเขียวแทบจะทุกตัวแล้วกัน
หลังจากตอบรับตรุษจีนมานานแล้ว
ใช่ <laughs> จากเป็นสีแดงมานานนี่โอ้โห41
<laughs>
ตัวนี่แทบจะเกือบทุกตัวเลยคือส่วนใหญ่นี่เขียวเกือบหมดนะครับ
ใช่
ทีนี้มาเพิ่มตัวcriteria หรือสูตรในการคัดกรอง เพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
ก็คือเราจะเลือก ตัวที่มันมีแรงซื้อใน NVDR ด้วย
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็สวิตช์มาเลือก sub menu ที่ชื่อว่า Radar จากนั้นก็ เลื่อนไปนะครับ เลื่อนตัว tab bar ด้านบนนะครับ ให้เจอคำว่า
NVIDIA
NVDR เสร็จแล้วก็กดเข้าไป อันนี้แฟนรายการน่าจะคุ้นเคยนะครับ
คุ้นเคยอยู่แล้ว
คือด้านบนเนี่ยก็คือเป็น net buy ด้านล่างเป็น net sell เพราะฉะนั้นตัวที่มีแรงซื้อเข้ามานะครับ
ครับ
แล้วก็เลือกได้ตาม period เลยนะครับ 1M ก็คือ 1 month ในรอบ 1 เดือนเนี่ยต้องมีแรงซื้อใน NVDR เนี่ย
เข้ามา
ติด top 100
ทับร้อยใช่
นะครับเนี่ยเราก็เลือกเลยว่า ในกลุ่ม Finance เนี่ยที่มีแรงซื้อเข้ามาใน NVDR ติด top 100เนี่ยจะมีตัวไหนบ้างนะครับ เราก็กดเข้าไป เลือกสูตรตัวนี้เข้ามา จาก 41 เหลือแค่
เหลือ7 ตัว
7 ตัวแล้ว โอ้โห
เหลือ7ตัวนะ
แค่นี้ก็เน้นๆแล้วนะ
โอ้โหเรียกว่าแต่ละตัวก็คุ้นตากันทุกตัว
ใช่ แล้วก็โอ้โหถ้าฟังไม่ผิดเนี่ย recommendation เกือบตลอดทั้งสัปดาห์เนี้ย
ก็คุยอยู่ 2ตัวนี้แหละ <laughs> แล้วก็จะมีแบมนิดนึงนะแบมอันนี้จะเป็นเทคนิค
เราจะมีเนี่ยแหละ MTC สวัสด์อะไรเนี่ยแหละ โอ้อันนี้บวกมาแรง
ครับ
7% นะครับ แต่สูตรสแกน 2 สูตรเนี่ยยังไม่พอ
ใช่
นะครับเดี๋ยวจะมี add on เข้าไปอีกเงื่อนไขหนึ่งด้วย
ถูกต้อง
เป็นอะไรครับพี่กัต
ก็แน่นอนแหละฮะเราจะเอาแค่2อันนี้มันดูแล้วมันดูแล้วยังไม่ค่อยแน่นมากเนาะเราก็จะต้องมีในเรื่องของตัว
อืม อืมครับ
financial ratio นะครับว่า
อ่า
บริษัทเนี่ยต้อง <coughs> หากำไรเก่งด้วย
ใช่ ในเชิง เขาเรียกว่าคุณภาพหรือความแข็งแรง
คุณภาพของ การหากำไร
การหากำไร
ของเขา ก็คือเราจะใช้เป็นตัว
ROE
ROE ครับผม
หรือ Return on Equity เมื่อกี้เราอยู่ใน sub menu Radar ใช่ไหมครับเราก็สวิตช์มาเลือก
ครับ
sub menu ที่ชื่อว่า Stat ตัวนี้
ครับ
นะครับเนี่ยแหละก็จะมีโอ้โห Financial Ratio มากมายทั้ง
เพียบ เลย
PE PBV Yield อะไรพวกนี้Debt to Equity แต่เนี่ยให้เลือกมาที่
ครับ
ROE ก็คือ
ฮะ
Return on Equity
ใช่ครับ
อัตราผลตอบแทนในส่วนของผู้ถือหุ้นนั่นเอง
ครับ
อันนี้มันตรงไปตรงมานะพี่คือ
ตรงเลยครับ
เพราะเราเป็นผู้ถือหุ้นไง
ใช่
เราก็ต้องไปดูว่าบริษัทไหนที่ให้ผลตอบแทนที่มันดูคุ้มค่ากับการลงทุนกับเรา
คือต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่ากลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยนักลงทุนผมคิดว่าพอจะทราบแหละมันเริ่มฟื้นขึ้นมานะมันมีบางตัวดีบางตัวไม่ดีเพราะนั้นถ้าเราใช้ตัวเนี่ยเราจะตัดไอ้พวกที่ฟื้นตัวช้าหรือว่ายัง
ครับ ใช่ ครับ
หาตัวกำไรเนี่ยยังอยู่ในเกณฑ์ที่ไม่ค่อยสวยเนี่ยมันจะตัดพวกนั้นออกไปได้
ใช่นะครับ
นะฮะ
เราก็ต้องหาตัวที่มีอัตราผลตอบแทนส่วนผู้
ใช่
ถือหุ้นที่สูงๆหรือที่สตรองหน่อยณที่นี้เนี่ยเราจะกำหนดไว้ที่
ใช่ครับ
สัก 10%
10ก่อน
แต่ไม่ได้หมายถึงฟิกไว้แค่10นะอันนี้คือ10เป็นต้นไปที่มากกว่า10เนี่ย
ครับ มากกว่า10
อะไรที่น้อยกว่า10เราตัดออกหมด
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้ บริษัทที่มีอัตราผลตอบแทนในส่วนผู้ถือหุ้นเนี่ยค่อนข้างดูดีนะครับอันนี้เราเลือกไว้ที่ 10%
ค่อนข้างสูง 7 ตัวเหลื อ4 ตัว
โอ้โหอันนี้ยิ่งเน้นหนักเลย
โอ้โหเน้นเลย
โอ้โห
4ตัวแบบ นะคุ้นหน้าทุกตัวแน่นอน
นะครับ นะครับแต่จะมีตัวหนึ่งที่เราอาจจะ
พูดไม่ได้ <laughs>
พูดไม่ได้ <laughs> เป็นบริษัทในเครือ
ครับ
ธนาคารกรุงศรีแล้วกัน
ครับผม
นะครับแต่อันเนี้ยเน้นๆแน่นอน MTC นะครับอันนี้แทบจะเป็นถ้าจะไม่ผิดเป็น top pick
Top pick ใช่
ในกลุ่ม Finance ด้วยนะครับสวัสด์เนี่ยโอ้โหพี่กัสเพิ่ง
ครับ
recommend ไปเองใช่ไหม
ครับผมเมื่อ วันพุธนะ
นะครับ MTC สวัสด์ EON
ครับ
นี่ก็ถือเป็นตัวหนึ่งนะครับที่ ค่อนข้าง มีงบที่ดีเหมือนกัน
ใช่จริงๆ
นะครับ
แหมอีกตัวหนึ่งพอดีพูดไม่ได้นะเอาเป็นว่า3ตัวก็แล้วกันนะ <laughs> โอเคเลยนะ
ดีหมด <laughs>
คือเรียกว่าเรื่อง NPL เรื่องรายได้อะไรพวกเนี้ยดูดี
ครับ
นะครับแต่ว่าถ้า top pick ของทางกรุงศรีตอนนี้เลือกตัวไหน MTC
เราไปดูชาร์ตของ MTC กันนะครับก็แตะเข้าไปในชื่อหุ้น MTC นี่เลย นะครับเสร็จแล้วก็แตะไปที่ panel ตัวชาร์ตตัวนี้มาดูชาร์ตของ MTC กันครับเป็นไงบ้างครับพี่กัต
ครับผม แหมก็สวยงาม
โอ้โห สวยงามอันนี้ยกโล
พึ่ง โค้งขึ้นมาเลย
นะครับเป็น เรียกว่าอะไรนะครับพี่ครับแบบ cup with handle อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ ถ้าจะมองเนี่ยจะเป็น
หรือ
Triple Bottom
Triple bottom
ก็คือทำ
1 2 3
ใช่ แล้วก็เด้งขึ้นมาผ่านตัวกรอบแนวต้านของเขาขึ้นมาได้
ครับ อันนี้ก็คือเหมือนเบรก
เบรกกรอบขึ้นมา
กรอบขึ้นมา
ครับ
ก็ดูสวยงามเลยทีเดียว
สวยงามถูกต้องครับ
นะครับเพราะมีเรื่องของปัจจัยสนับสนุนทางด้านตัวดอกเบี้ยที่ลดลงมาด้วยนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
MTC ผ่านไปแล้ว
ครับผม
อันนี้ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันแต่ก็อย่างที่พี่กัสบอกว่าโอ้จริงๆทั้ง
ตัวอย่าง
3-4 ตัวเนี้ยมันก็ค่อนข้างดูดี
ใช่
นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มีเฉพาะ sector เดียวใช่ไหมครับพี่กัสที่ได้ประโยชน์
ที่เราบอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะมี3
ใช่
sector
ครับ
นะครับเพราะนั้นเราจะไปหาหุ้นที่
อืม
NVDR ซื้อ
อืม
แล้วก็ ROE เนี่ยสูงๆด้วยนะอีก2กลุ่มกัน
ครับ นะครับก็จะเป็นในsector ของ property
ครับ
วิธีการก็เหมือนเดิมเลยเนี่ยครับเราเลือก
เดี๋ยวเราต้องไปลบตัวลบนี้ก่อน
sector ไป แต่ตอนเนี้ยเราต้องเอาตัว sector ของ finance ตัวนี้ออกก่อนก็กดกากบาทออกไป นะครับแต่2 sector เนี้ยก็ยังคงไว้อยู่นะครับ
สองเงื่อนไขนี้คงไว้
ใช่นะครับเสร็จแล้วเราก็ไปเลือกsector property นี่นะครับกดเข้าไปนะครับ ก็จะกรองมาให้โอ้โหอันนี้
โอ้โห
5ตัวเน้นๆ นะครับ
ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะ
CPN Land and House Siri Siri ก็เหมือนจะอยู่ในrecommend ของหลักทรัพย์กรุงศรีเลย
ใช่ครับ คือตอนนี้ถ้า อสังหาตัวไหนที่ทางนักวิเคราะห์เราชอบเยอะชอบมากที่สุดก็แล้วกันในกลุ่มนี้คือแสนสิริ
อืม อืม ครับ อ่า
นะครับเพราะว่ากำไรปีที่แล้วเนี่ยยังโอเค
อืม
นะครับแล้วก็ในปีนี้เนี่ยเขาก็ยัง เหมือนลันช์โครงการได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับ
อืม นะครับไงก็ลองไปทำการบ้านกันต่อได้สำหรับตัว
ใช่
property เพราะว่า ก็ต้องบอกว่ามันก็เป็น downtrend มานานเนาะในกลุ่ม sector นี้แต่ว่าถ้าไปดูดีๆแล้วเนี่ยตัว
ใช่ครับ
dividend yield เนี่ยโอ้โหจูงใจ
สูง สูงครับ
ใช่ระดับแบบโอ้โห 7-8% นี่หลายตัวเลย
ใช่ครับถูกต้อง
นะครับ อาจจะเป็นจุด เขาเรียกว่าล่างๆและของ sector นี้ก็ได้
ของ ใช่ครับ
นะครับ อ่ะอย่างโอ้โหโอลินี่วันนี้ก็บวกมาแรง
ครับ
นะครับยังไงก็ลองไปทำการบ้านกันต่อดู
ครับผม
แล้วก็ sector ถัดไปนะครับ
เป็น sector สุดท้ายแล้วอันนี้ต้องบอกว่า
sector สุดท้าย
EP นี้เราจะเลือกเป็น sector เลยเราไม่ได้ทั้งตลาดเพราะว่า
อืม อืม
ดอกเบี้ยลดเนี่ยอย่างที่บอกครับมันไม่ได้ทุก
ใช่
sector
ถูกต้อง
มันมี sector ที่เสียด้วย
ถูกต้องนะครับทีนี้เราก็ลบ property ออกไปก่อนนะครับ อีก sector หนึ่งครับพี่กัสอย่างที่พี่กัสบอกตอนต้นเลยก็
Commerce
commerce นั่นเองนะครับเราก็เลือกไปเลยนะครับ
ครับผม
พอ2 criteria ข้างต้นเนี่ยมีอยู่แล้วมา3ตัว โอ้2ตัวบนก็ น่าสนใจ2ตัวบนนี่ไม่ใช่
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่หวย
<laughs> ไม่ให้ไปให้เสี่ยงทายกันนะ
นะครับอันนี้ก็ Com7 กับ CRC
ครับผม
Com7 ประกาศงบมาเมื่อ
งบดีมาก
วันอังคารใช่โอ้โหเป็น positive surprise เลย นะครับอันนี้ก็ลองไป
เดี๋ยวลองดูกราฟนิดนึงไหม
ตัวไหนดีครับพี่
ลองดูเอาเป็น Com7 ก็ได้ครับ
Com7 เราก็กดเข้าไป
ตัวที่งบออกมาดีแล้วกราฟอยู่โซนล่างด้วย
เหมือนเดิมกดเข้ามาโอเค จริงๆก็ ใกล้เคียงเหมือนกันนะทำ
เนี่ยฮะใช่
bottom แล้วก็ค่อยๆยกขึ้นมาอะไรพวกนั้น
ถูกต้องครับ
นะครับ อันนี้ก็ลองไป ดูรายละเอียดภาพ Outlook
ทำการบ้านกันต่อ
ทำการบ้านกันต่อไปแล้วกันอันนี้ก็คงเป็น
นะครับ
guideline
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นธีมดีๆที่มาฝากกันในวันนี้
ครับผม
นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทุกรายการของหลักทรัพย์กรุงศรีกันด้วยนะครับวันนี้ผมกับพี่กัสก็ ขอตัวลากันไปก่อนแล้วสัปดาห์หน้ามาพบกันนะครับสุดท้ายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขในการลงทุนนะครับสวัสดีครับ
ครับผม สวัสดีครับ
การใช้เครื่องมือการใช้แพลตฟอร์มทางด้านออนไลน์นะครับนั่นก็คือกรุงศรี
ครับ
Stock Expert นั่นเอง